จังหวัดบุรีรัมย์แม่น้ำมูลล้นตลิ่งหลากเข้าท่วมนาข้าว 6 หมู่บ้านเกือบ 3,000 ไร่จมเสียหายขณะปริมาณน้ำยังเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องทุกวัน แม่น้ำมูลล้นตลิ่งหลากเข้าท่วมนาข้าวที่กำลังออกรวง 6 หมู่บ้าน อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์จมเสียหายเกือบ 3,000 ไร่ ผู้ใหญ่บ้านเร่งลงพื้นที่สำรวจเพื่อรายงานทางอำเภอและจังหวัดให้ความช่วยเหลือพร้อมเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำพบว่าปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นทุกวัน ชี้สภาพพื้นที่เป็นแอ่งกระทะถูกน้ำท่วมซ้ำซากทุกปีต้นหลายครัวเรือนต้องปรับตัวใหม่ ในวันนี้ 16 ตุลาคม 2564 สถานการณ์น้ำในลำน้ำมูลที่ไหลผ่านอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากอิทธิพลของพายุและมวลน้ำเหนือที่ไหลลงมาจากจังหวัดนครราชสีมา ล่าสุดได้เอ่อล้นตลิ่งหลากเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะนาข้าวที่กำลังออกรวงใกล้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวของเกษตรกรในพื้นที่ 6 หมู่บ้านตำบลแคนดงอำเภอแคนดงคือบ้านนาแซงบ้านโคเก่าบ้านโนนกลางบ้านมวกน้อยบ้านยางทะเลและบ้านม่วงทะเลซึ่งอยู่ติดริมน้ำจมน้ำแล้วเกือบ 3,000 ไร่ หากระดับน้ำไม่ลดลงภายใน1 สัปดาห์นี้คาดว่าจะได้รับความเสียหายทั้งหมด นอกจากนี้แล้วน้ำยังได้เอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรศาลากลางหมู่บ้านรวมแล้วกว่า 10 หลังคาเรือนขณะที่ผู้ใหญ่บ้านทั้ง 6 หมู่บ้าน ได้เร่งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและผลกระทบจากน้ำท่วม เพื่อรายงานทางอำเภอและจังหวัดทราบเพื่อจะได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือทั้งชาวบ้านและเกษตรกรที่ประสบภัยน้ำท่วมตามระเบียบหลักเกณฑ์ของทางราชการต่อไป นายชัยโยศรีรัตน์ผู้ใหญ่บ้านโคกเก่าได้กล่าวว่าจากสภาพพื้นที่ของทั้ง 6 หมู่บ้านเป็นแอ่งกระทะทำให้ประสบกับปัญหาน้ำท่วมทุกปีทั้งบ้านเรือนและนาข้าว จนหลายครัวเรือนต้องปรับตัวด้วยการถมที่บริเวณรอบๆบ้านให้สูงขึ้นเพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าตัวบ้าน แต่นาข้าวนั้นไม่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาน้ำท่วมได้ โดยในปีนี้น้ำได้หลากเข้าท่วมนาข้าวที่กำลังออกรวงในพื้นที่ 6 หมู่บ้านแล้วเกือบ 3,000 ไร่ ซึ่งหากน้ำยังไม่ลดลงภายใน1 สัปดาห์นี้ก็จะได้รับความเสียหายทั้งหมดซึ่งขณะนี้ผู้ใหญ่บ้านทั้ง 6 หมู่บ้านได้เร่งออกสำรวจความเสียหายเพื่อรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามขั้นตอนแล้วซึ่งอย่างไรก็ตามจากการติดตามสถานการณ์น้ำมูลยังพบว่ามีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นทุกวันเฉลี่ยวันละ 2 เซนติเมตรก็ได้ ขณะนี้ได้ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้ประชาชนได้เฝ้าระมัดระวังและเตรียมพร้อมรับมืออยู่ตลอดเวลา ทางด้านนายสมพงษ์ไกรงามผู้ใหญ่บ้านนาแซงได้บอกว่าในปีนี้น้ำมาเร็วกว่าปีที่ผ่านมาและมีปริมาณมากกว่าปีที่แล้วและคาดว่ามวลน้ำจากจังหวัดนครราชสีมาจะยังคงไหลมาสมทบลงลำน้ำมูล ทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านทั้ง6หมู่บ้านได้หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนการลงพื้นที่ติดตามเฝ้าระดับน้ำทุกวันเพื่อรายงานทางอำเภอทราบและประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้เฝ้าระวังส่วนนาข้าวนั้นของพี่น้องชาวเกษตรกรที่ถูกน้ำท่วมเสียหายก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาชดเชยเยียวยาและช่วยเหลือส่งเสริมการปลูกข้าวนาปรังเพื่อชดเชยข้าวนาปีที่เสียหายในครั้งนี้อีกด้วย
คือพื้นที่เป็นแอ่งกระทะ คือตรงนี้มันจะท่วมตลอดท่วมทุกปี คือยังไงคือน้ำจะมามากไม่มากคือท่วมตลอดเพราะว่า คือน้ำถ้าล้นจากแม่น้ำมูลเมื่อไหร่เป็นท่วมทันทีที่ทำนาเป็นพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านเพราะว่าที่นี่เป็นคือ ชาวบ้านจะทำการเกษตรเกี่ยวกับการทำนา100%ครับผมไม่มีเกษตรอื่นนอกจากป่ายูคา นิดหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำคือจะไหลช้าไปตรงที่สตึกจะเป็นคอแคบ แล้วทำให้ตรงนี้มันกลับมาคืนแล้วก็ท่วมครับผม ตรงนี้
ตอนนี้ท่วมแล้วกี่หมู่บ้านคะ
เป็นคือใน อำเภอเคนดงเองท่วม15หมู่บ้านแต่ตำบลเคนดงเนี่ยท่วมอยู่6หมู่บ้านครับผม ที่พื้นที่การเกษตรประมาณ 2,000 กว่าไร่ที่ท่วม แล้วก็มี บ้านเรือน10กว่าหลังแต่ไม่ถึงกับท่วมมิดทุกหลังนะแค่บางหลังก็แค่เข้าไปในบ้าน แค่บางหลังก็คือ ชาวบ้านได้ประสบการณ์จากปี53 53 54เนาะได้ประสบการณ์ตรงนั้นคือเอาตรงนั้นมาเป็นประสบการณ์ในการสร้างบ้านแล้วก็ดูปริมาตรแต่ว่าถนน มันยังต่ำอยู่
ก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับช่วยเหลือเยียวยาในการหลังน้ำลดนะครับ รู้เพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยเข้ายังไงก็เสียหายแล้ว เพราะว่าทางเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดทางอำเภอเขาก็มีนโยบายช่วยเหลือ ที่เป็นรูปธรรมอยู่แล้วนะครับ คือว่าหลังจากน้ำลดนี่อยากให้ช่วยเหลือส่งเสริมปลูกพืชหลังน้ำลดง่ายๆคือข้าวนาปังนะครับ ช่วยส่งเสริมครับ แล้วก็ง่ายๆเลยราคาข้าว <laughs> อยากให้ ครับราคาข้าวเนี่ยครับเป็นปัญหาหลักเลยครับ
News 24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน